จงให้ค่าจากการกระทำ เพราะการกระทำสำคัญกว่าคำพูด คุณโยม ถ้าเราจะดีกับใครสักคน เราต้องดีในแบบเสมอต้นเสมอปลายนะ เพราะนั่นคือความจริงใจที่แท้จริง อย่าให้ความดีที่เรามีเป็นเพียงแค่การกระทำ ในเวลาที่เราต้องการผลประโยชน์จากเขาเพียงอย่างเดียว การจะเรียกว่ามิตรภาพที่แท้จริงนั้น เราต้องใส่ใจซึ่งกันและกันอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่เพียงช่วงเวลาที่ต้องการความช่วยเหลือ หรือผลประโยชน์เท่านั้น มิตรภาพที่หวังผลประโยชน์จะจะไม่มีวันยั่งยืน หากเราสร้างความสัมพันธ์จากการหวังผลเพียงอย่างเดียว ความสัมพันธ์นี้ จะขาดความหมายและไม่จีรังยั่งยืน เหมือนกับสายน้ำ จะลึกหรือว่ายาวเพียงใด ถ้ามันไม่มีน้ำ ก็ไม่มีประโยชน์อะไร มิตรภาพก็เช่นกันคุณโยม ไม่ว่าจะมีเพื่อนมากน้อยเพียงใด ถ้าขาดน้ำใจต่อกัน ก็ไม่มีความหมาย เราต้องทำดีต่อกันในทุกช่วงเวลา การแสดงออกถึงความจริงใจ และน้ำใจ คือสิ่งที่ทำให้มิตรภาพยืนยาวและมีคุณค่า จงเป็นเพื่อนที่ดีของกันและกัน ให้การกระทำของเราเป็นที่มาของความสุขซึ่งกันและกัน ความจริงใจ มิตรภาพที่แท้จริง อยู่ที่น้ำใจ จงเสมอต้นเสมอปลายนะ ชีวิตคนเรามันสั้นมาก จงรัก และทนุถนอมความรู้สึกของคนรอบตัว คนข้างๆ เพื่อน แฟน ครอบครัว ถ้ารู้สึกผิดก็จงขอโทษ ปรับปรุงตัว แก้ไข ถ้ารู้สึกรักก็บอกรักคนที่เรารักให้มากๆ เพราะถ้าวันนั้นมาถึงจะได้ไม่รู้สึกเสียใจ ว่าเรา ลืมทำอะไรดีๆให้กันแล้วหรือยัง บางที คำว่าพรุ่งนี้ อาจไม่มีอยู่จริงก็ได้ หลายครั้ง เราต้องเงียบ ในเวลาที่คนไม่สนใจคำพูดของเรา เราต้องเงียบ เมื่อเราเป็นผู้ฟัง เราต้องเงียบ เมื่อเราไม่รู้ความจริง เราต้องเงียบ เมื่อเราผิดคำพูด เราต้องเงียบ เมื่อเราไม่รู้ว่า จะพูดว่าอะไร เราต้องเงียบ เวลาที่เราโกรธ เราต้องเงียบ เมื่อคนอื่นกำลังนินทาใครบางคน โยม สุดท้ายแล้ว จุดจบของทุกชีวิต คือการจากไป ไม่ว่าเราจะเป็นใคร ทำอาชีพอะไร หรือมีความฝันยิ่งใหญ่แค่ไหน ปลายทางมันเหมือนกันหมดนะ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ รายละเอียดระหว่างทาง บางคนเลือกจะใช้ชีวิต ไปกับการตามหาเป้าหมาย บางคนใช้มันเพื่อคนที่รัก บางคนเดินเรื่อยๆ ไปกับเสียงเพลง หนังสือ กาแฟ และความสงบของชีวิตประจำวัน อยู่ ไม่ว่าเราจะมีเงินมากแค่ไหน ประสบความสำเร็จแค่ไหน หรือมีคนรักเรามากเท่าไหร่ สุดท้ายแล้ว เราทุกคนก็ต้องจากลาทุกเรื่อง ทุกสิ่ง เราอาจเสียคนที่เรารักก่อน หรืออาจจะเป็นคนที่ต้องจากไปก่อนคนอื่น ทรัพย์สิน ความสำเร็จ ชื่อเสียง ไม่มีอะไรติดตัวไปได้เลย พอคิดแบบนี้แล้ว มันทำให้เราตื่น เราจะยังโกรธใครอยู่อีกหรือเปล่า จะยังแข่งขันกับใครอยู่เพื่ออะไร จะเอาเวลาไปยึดติดกับอะไร ที่ไม่มีวันจะยั่งยืนอีกต่อไป ใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากับตอนนี้ พูดคำว่ารักให้บ่อยขึ้น ขอบคุณสิ่งเล็กๆให้มากขึ้น ทำดีโดยไม่ต้องรอวันพิเศษ เพราะทุกวินาทีที่ยังมีลมหายใจ มันคือของขวัญและสิ่งเดียวที่แน่นอนในชีวิต คือการจากลาที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ก่อนจะถึงวันนั้น เรายังเลือกได้ว่าจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้มีความหมายแค่ไหน เจริญพร